ปาดพี่น้องจ๋าเบิ่งดูมีแต่ยอดงามๆจ้าพี่น้อง อัน อิ๋วเสียน อิ๋วสิเอาไปเฮ็ดอัน เฮ็ดกินกับอัน ลาบปลาจ้าพี่น้องจ๋าหมู่บ้าน หมู่บ้านอยู่ได้อันปลาเพื่อนบ้านเพื่อนเอามาฝากเพื่อนไปอันตกปลาจ้า เพิ่นเรียกว่าอัน อันอิ๋วมักกินปลาเพิ่นก็เลยอันเอามาให้อิ๋วจ้า อัน อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าอัน Syre เออ เพิ่นก็สิมีรสชาติอันรสชาติอันส้มๆจ้ะพี่น้องจ๋าพอดีเลยเอาไปใส่กับลาบปลากินกับลาบปลา อืม ปาดมีแต่ยอดงามๆจ้ะพี่น้องมึงดู ว้าย อันกอนี่บักงามเลยจ้ะกอนี่เพิ่งพุ่นน่ะจ้ะพี่น้องจ๋า อัน เดี๋ยวสิซิมให้พี่น้องเบิ่ง ส้มจ้ะ อืมส้ม อืม กรอบ ส้ม หายก็ส้มม่อง นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้าไปกินกับลาบ ลาบปลาอันคือจังอันยอดหยังนอบ้านเฮายอดอัน ดอกดอกหยังดอกจิบบ่ อยู่กับบ่ฮู้จักเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นเอามากินกับอัน หยังนอ กินลาบเออกินกับก้อยก้อยมดแดงแหมอันดอกสีอันแดงๆเดี๋ยว อยู่พาพี่น้องมาเก็บต่อจ้ะ อยู่เสียวจะกำใหญ่ๆนึง พอเพิ่นงามแห้ง นี่ มีหลายกอด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าอีว่าอีเอาอีเอากอนี่กะกะคักเลยจ้ะพอเพิ่นงามคัก แล้วก็ อันเอาไปกินพ่อหอมปากหอมคอให้พี่น้องได้ฮู้จักเพิ่นเอิ้นอันเพิ่นเอิ้นส้ม <laughs> ทันคันแปลก็สิแปลว่าส้มซื่อๆน่ะจ้ะเพราะว่าอัน อันเพิ่นก็ เอิ้นว่าอัน Syre เนาะ Syre แปลว่าส้ม <laughs> อืม พุ่นน่ะมีแต่อันกองามๆมีแต่อันยอดงามๆจ้ะพี่น้องจ๋า อืมเบิ่ง โอ้ยส้มสาใจจ้ะ กินกับตำบักหุ่งก็สิแซ่บเนาะ แต่ว่ามื้อนี้อิ๋วสิลาบปลามีปลาอยู่ในตู้เย็น อิ๋วสิอั่น <coughs> เอากินกับลาบปลาเบิ่ง แนวส้มๆนี่มักหลายอยู่นะ โอ้ยถึกใจพอดีอัน อาทิตย์ที่แล้วอันหมู่เพื่อนร่วมงานเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็เป็นอันเขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ เพิ่นก็อั่นเรียนมาทางนี้เนาะเพิ่นเรียนเกี่ยวกับพวกอันพวกผัก เพิ่นเรียนเกี่ยวกับพวกเอ่อผักหญ้าอันธรรมชาตินี่จ้ะอันใดกินได้จั่งซี้เนาะอิ๋วก็ไปย่างนำเพิ่นวันนี้เพิ่นก็บอกว่าอันนี้เด้อกินได้เด้อนี่เพิ่นว่า เอาไปเฮ็ดสลัด ประเทศนี้เขาบ่เฮ็ดหยังดอกจ้ะพี่น้องจ๋านอกจากสลัดคันเป็นผัก เขาไปเฮ็ดกินคือบ้านเราบ่เป็น เขาเฮ็ดแต่สลัดเป็น เขาก็ไปกินกับสลัดเท่านั้นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าไปป่นกับอันสลัดเขาเนาะนี่เบิ่งบักงามเลยจ้ะโอ้ยกรอบนำพี่น้องได้ยินเสียงแกะแกะบ่เพิ่นกรอบเดี๋ยวอิ๋วสิพาไปเบิ่งอีก พี่กอพี่กอพี่ก็งาม โอ้ยเพียพุ่นน่ะบ่ทันได้มีอิหยังมานี่มาแตะต้องก็สิอิหยังกินล่ะเนาะมันอันส้มปานนี้ก็สิมีแต่คนไทยเท่านั้นตั่ว ว้ายเบิ่งจ้ะอิ๋วอั่นอิ๋วออกมาแล้วอีกแล้วพี่น้องจ๋าแล้วก็บ่ได้เอากระตาเอาหยังมาแต่ว่าอิ๋วสิเอากำใหญ่ๆกำจั่งซี้เลยอิ๋วว่าอั่นอยู่อั่นสวนอิ๋วก็มีวะคิดว่าแต่อิ๋วยังบ่ทันได้ส่องคักแต่ว่านี่งามคักจ้ะงามคักคักแล้วจ้ะคักแล้วอืมงามพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเอาไปกินกับอันลาบลาบปลานำกันจ้ะอันนี้ก็บรรยากาศอยู่ทุ่งเลยจ้ะพี่น้องจ๋าบรรยากาศอยู่ทุ่งเบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋าก่อนนี่ก็งามงามแต่อยู่ได้กำบักใหญ่นึงแล้วจ้ะพอแล้ว <laughs> ผู้ใดอยู่เดนมาร์กเด้อจ้านี่เด้อผักอันเอาไปกินกับอันลาบกับอันแจ่วส้มๆแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋าปลอดภัยกินได้หายห่วง เพิ่นก็สิเป็นกอกอเพิ่นงอกอยู่นำหนทางเลยจ้ะพี่น้องจ๋าได้แล้วจ้ะพี่น้องจ๋าลาบปลาลาบปลากระป๋องใส่เส้นใส่ผักนำบ้านเนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋ามาแซ่บนำกันเด้อจ้ะ